สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะผมเราจะมาดูกันว่าของที่เข้ามาใหม่เนี่ยของที่เข้ามากับ patch Thor Volcano เนี่ยมันจะมีอะไรกระทบกับตลาดกันบ้างนะผมซึ่งเวลามี patch เข้ามาใหม่เนี่ยมันจะมีของชิ้นใหม่ๆเข้ามาในตลาดนะผมซึ่งบางทีเนี่ย มันก็มีของที่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเข้ามานะผมทำให้กระทบกระเทือนกับของเก่าที่เราเคยมีหรือว่าทำมาค้าขายอยู่นะผมซึ่งบางอย่างก็ขึ้นราคาบางอย่างก็ลดราคาลงนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า map ใหม่ที่จะเข้ามามีอะไรกันบ้างนะครับ map ใหม่ที่จะเข้ามานะผมก็คือปกติเนี่ยเราจะมาจาก World ได้ใช่ไหมเราจะไปโดซิล่าไปตรงนี้แล้วก็ลง World เลยใช่ไหมครับผมแต่อันที่เปิดเข้ามาใหม่นะผมก็จะมีคือ map ใหม่ที่เข้ามาน่าจะมีประมาณ3 map ครับผมก็คือ map นี้ครับ VField 04ครับผมแล้วก็ VField 03ที่เป็นหน้าทางเข้าดันนะครับผมแล้วก็ VField 07นะครับผม อ่ะน่าจะเป็น map ใหม่3 map ที่เข้ามานะผมถามว่าไอ้3 map เนี้ยกับ map Thor มันมีผลกระทบอะไรกับเราบ้างครับผมก่อนอื่นเลยครับ บอกก่อนเลยว่า map VField 04เนี่ยทีเด็ดนะฮะถามว่า map VField 04เนี่ยมันมีประโยชน์อะไรใช่ไหมครับผม map VField 04ที่เข้ามาเนี่ยมันจะกระทบกับอาชีพก็คือ Assassin ครับผมถามว่าทำไมกระทบครับเพราะในนั้นครับมี Desert Wolf นะครับผมหมาน้ำตาลนะครับ60 ตัวนะฮะดูขนาด map มันได้ครับ map มันเล็กมากครับผมดูจากรูป minimap เอานะฮะคือดูแล้ว map มันเล็กมากใช่ไหมครับผมและในนั้นมี Desert Wolf 60 ตัวนะครับผมแล้วก็วนกองกันอยู่ตรงนั้นนะฮะเราไม่ต้องเดินไปที่สุดขอบโลกตรงมอลล็อกอีกต่อไปแล้วนะครับผมมาที่นี่ครับ safe warp นะครับผมเลยหมาอยู่เป็นดงเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยก็ราคากาต้า2สล็อตนะครับมันต้องลงแน่นอนนะครับผมเพราะมอนล่าง่ายขึ้นนะครับผมมอนมีเป็นกระจุกครับจำได้ไหมครับ map ที่มอลล็อกแม่ง map โคตรใหญ่เลยนะฮะ map มอลล็อกมันใหญ่มากครับผมแบบว่าวิงเนี่ยแบบกว่าจะเจอซอกเจอมุมและ Desert Wolf map นั้นมันก็มีแค่ประมาณ 20-30 ตัวครับผมสู้ map นี้ไม่ได้ครับ VField 04ครับจัดไปเต็มที่ครับ60 ตัวครับซัดกันให้หายากครับผมอ่ะที่รู้เลยก็คือกาต้านะลงแน่ๆครับผมตอนนี้ประมาณ 2.3 2.5M ใช่ไหมครับผมพอไอ้ map นั้นเข้าปุ๊บนี่จะลากกันง่ายขึ้นนะครับผมไนโบจะไปสิงสถิตกันมากขึ้นนะแล้วเราก็จะ ได้กาต้าเข้ามาในตลาดมากขึ้นนะผมเพราะพี่แกแบบ60 ตัวอยู่ใน map เล็กๆนะฮะถล่มกันแน่นอนนะครับนี่คืออย่างแรกครับที่กระทบก็คือกาต้าน่าจะถูกลงนะฮะ ก็ดีใจกับคนใช้ด้วยนะครับว่าจะได้กาต้าถูกๆครับผมเสียใจกับคนที่มีอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับว่ามันลงแน่ๆนะครับเพราะ มอนฆ่าง่ายและมอนอยู่กันเป็นฝูงขนาดนั้นนะฮะอย่างที่2ชิ้นที่2ที่จะกระทบก็คือซูรุกิครับซูรุกิเนี่ยถามว่าทำไมกระทบซูรุกิเนี่ย อันที่ drop บ่อยๆก็คืองูดำใช่ไหมครับผมและงูดำนะครับ map ที่เปิดเข้ามาก็คือนี่ครับ VField 07นะครับผมใต้เมืองเวิร์นนะฮะใต้เมืองเวิร์นเนี่ย map นี้นะฮะ map นี้นะครับผมมี Sidewinder ถึง70ตัวนะครับผมและดูขนาด map มัน map อย่างเล็กอ่ะ1ใน4เนี่ยกินเป็นพื้นน้ำไปแล้วนะครับผมดังนั้นเนี่ย map เล็กมากครับผมแล้วมี Sidewinder อยู่ในนั้น70ตัวนะครับผมบอกเลยครับว่านี่ก็น่าจะเป็นที่สิงสถิตของไนท์อีกที่หนึ่งนะครับผมว่าน่าจะเข้าไปโบกันอย่างเมามันนะครับแน่นอนครับผมที่ถูกก็ต้องมีซูรุกิใช่ไหมถูกลงทุนซูรุกิ2ลูกครับตอนนี้มันประมาณ 800K 900K อย่างเงี้ยน่าจะลงอีกนะฮะแล้วก็ drop ง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็ การ์ดงูดำก็น่าจะถูกลงโอลิก็อาจจะถูกลงด้วยนะครับเล็กน้อยนะครับเพราะโอลิมันใช้กันเยอะอยู่แล้วไงราคามันค่อนข้างจะไม่แกว่งมากนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือซูซูกิน่าจะลงอีกนะครับผมเพราะ70ตัวครับเดินไปตรงไหนมันก็คงเจอนะฮะอันนี้คือ2อย่างนะครับผมที่ได้รับผลกระทบนะครับผม map ที่3ที่เข้ามาครับผม V Field 05นะครับผมคือจริงๆอันนี้มันไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่ครับผมมันแค่เพิ่มพื้นที่ของการมี map ที่มี sleeper เกิดล้วนๆเข้ามาแค่นั้นเองครับผมมันจะมี V Field 05เนี่ยมี sleeper เกิดขึ้นมา55ตัวในนั้นครับผมแล้วก็ map เล็กๆนะฮะก็น่าจะเป็นที่เก็บเลเวลที่ดีอีกที่หนึ่งนะผมเอาไว้เดี๋ยวมันเข้าก่อนเดี๋ยวพาไปนะฮะอันนี้ไม่ค่อยกระทบครับเพราะ sleeper มันไม่มีของสวมใส่อะไรที่มัน drop แพงๆครับส่วนใหญ่ก็คือขายขยะขายอะไรไปตามเรื่องตามราวนะครับผมก็แค่แบ่งคนจาก map sleeper ปกติเป็น sleeper ใหม่แค่นั้นเองนะฮะก็น่าจะช่วยแบ่งเบาการแย่งที่ไปได้นะครับผมต่อมานะครับ map หน้าดันนะครับผม map หน้าดันอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยในแอสการ์ดนะครับผมก็คือ Renewal เต็มที่เนี่ยมันจะเป็นที่อยู่ของแม็กมาลิงนะครับผมแต่พอเป็น Revo-Classic เนี่ยมันเปลี่ยนใหม่ครับผมมันเป็นที่อยู่ของ Sandman นะฮะมันก็เลยมี Sandman 45 ตัวอยู่ในนั้นนะครับผมก็เราก็ไม่น่าจะทรหดขึ้นไปเก็บ Sandman ถึงตรงนั้นนะครับผมก็ปล่อยไปก็เป็นแค่ map ทางผ่านนะฮะไม่ได้กระทบอะไรกับเรานะครับผมส่วนในดันนะครับผมในดันเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเป็นของใหม่หมดนะครับผมเช่นคาสะอย่างเงี้ยคาสะเนี่ยเรียกว่าเป็นกึ่งเป็น mini boss นะผมเลือด 80,000 นะครับผมให้ EXP ค่อนข้างจะเยอะนะให้ EXP 49,000 นะครับผมแต่เลือด 80,000 ก็เยอะมากมหาศาลนะครับผมอันที่น่าจะมีราคาเลยก็คือ Piercing Staff นะครับผมก็คือเป็นคาถานะครับผมมี M Attack ถึง 145 นะครับถือว่าสูงมากแล้วก็ไม่สนใจ M Def ของศัตรู 10% ด้วยนะครับแล้วยิ่งเพิ่มขึ้นตามการตีบวกด้วยนะครับอันนี้น่าจะเป็นคาถาที่ขายดีของคาสะนะครับผมแล้วก็การ์ดมันเนี่ยน่าจะขายดีกับพวกเสก auto spell นะทำให้ fireball ไฟโบนะครับ auto spell ได้อีกนะฮะก็น่าจะเป็นของเล่นอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมสำหรับสาย auto spell นะฮะส่วนชิ้นอื่นเช่นเกาะไฟอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่แพงมากนะครับผมก็คือเรามีการพัฒนาอยู่แล้วไงเกาะไฟอันนี้ก็ไม่ได้เกาะไฟรูนะครับผมยกเว้นแต่เอาไปเจาะรูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกาะไฟที่ drop จากคาสาเนี่ยมันเอาไปเจาะรูได้หรือเปล่านะแล้วก็ชิ้นต่อมาก็น่าจะเป็นโอเรียนโกฟนะครับผมก็โอเรียนก็น่าจะแพงแพงแบบแพงแพงนะครับผมก็ไม่ต้องไปสนใจมันละกันสำหรับคนที่จะไม่ใช้นะครับผมก็เอาไว้ให้คนมีตังค์เขาใช้กันไปนะผมความสามารถของมันนั่นคือถ้าใส่คู่กับโล่จานนะผมจะลดไล่ 10% นะฮะ ก็บอกตรงๆว่าตัวที่มันได้ตัวที่มัน drop นะค่อนข้างจะโหดก็คือโบกาเดียนครับมันเก่งมากครับผมยิงแรงมากพี่แกยิงตั้งแต่เห็นหางตานะผมพี่แกซัดมาแล้วนะฮะ เก่งเหลือเกินนะผมแล้วก็ตัวซอสการ์เดียนนะผมซอสการ์เดียนก็การ์ดของมันเนี่ยทำให้ Bowling Blast แรงขึ้น 25 เปอร์นะครับผมก็น่าจะทำให้สายโบนะครับน่าจะชอบขึ้นนะครับผมสายโบจะแรงขึ้นนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแรงกว่าไฮด้าหรือเปล่านะต่อมาครับผมชั้นที่คนปกติน่าจะไปได้ก็คือ Thor Volcano ชั้น 2 ครับชั้น 2 เนี่ยมีน็อกเกอร์นะครับผมน็อกเกอร์หน้าตาจะเหมือนตุ่นตัวนี้นะฮะเลือด 7,700 EXP 2,200 ก็น่าจะกลางๆนะไม่ได้สูงมากไม่ได้ต่ำมากนะผมพอถูไถได้นะผมแต่อันนี้ข้อดีของมันก็คือมีหูเอลมีธาตุดินนะครับผมแล้วก็การน็อกเกอร์เนี่ยทำให้ตีไร้รูปร่างแรงขึ้น 5% ด้วยนะมันเป็นการ์ดใส่ส่วนหัวนะครับผมดังนั้นเนี่ยจะทำให้ตีแรงขึ้นอีกครับปกติเราก็ ใส่อาวุธอยู่แล้วใช่ไหมใส่อันนี้เข้าไปอีกก็จะแรงขึ้นอีกแล้วก็มีโอกาสนะครับผม drop โอริอีลู เมื่อโจมตี monster ประเภทไร้รูปร่างครับผมดังนั้นเนี่ยใครที่ฟาร์มอยู่ประเภท Clock Tower อย่างเงี้ยชั้น 3 ชั้น 4 อย่างเงี้ยที่เป็นไร้รูปร่างส่วนใหญ่อย่างเงี้ยจะค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับผมว่า ลองซื้ออันนี้สักใบหนึ่งครับผมทำให้ตีแรงด้วยนะครับ drop โอริอีลูมาช่วยแบบว่าค่ายาค่าอะไรด้วยนะครับผมก็น่าจะเป็นการ์ดอีกใบที่ขายได้นะผมแล้วก็ drop โล่หนาม โล่หนามเนี่ยตอนนี้มันยังไม่มีใบซันฮอนนะครับยังไม่มีประดับใบซันนะผมดังนั้นเนี่ยโล่หนามก็เลยเหมือนขาดคู่ครับก็เป็นโล่โง่ๆหนึ่งอันนะผมก็อาจจะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะผมต้องรอประดับใบซันเข้ามาอีกอันหนึ่งนะผมถึงจะทำให้โล่หนามมันดูมีคุณค่าขึ้นนะฮะและตัวนี้มัน drop ถ่านหินค่อนข้างเยอะนะผมพอได้ตัวนี้ไปเนี่ยน่าจะช่วยเรื่องการ slinger ทำปืนได้นะเพราะนั้นพวกทำปืนมันใช้ถ่านหินเยอะนะครับผมดังนั้นเนี่ยการที่มีตัวนี้เข้ามาเนี่ยมันจะช่วยทำให้ปืนเนี่ยทำง่ายขึ้นนะครับราคาปืนก็อาจจะถูกลงนะฮะโอเคแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับผมน่าจะอ่านว่าบายโลกนะ <laughs> ผมก็คิดว่ามันอ่านบายโลกนะคือตัวนี้เนี่ยมันจะ drop ผ้าคลุมนะครับผมเป็นผ้าคลุม AGI +2แล้วก็มีสล็อตด้วยนะครับมันจะไปใส่คู่กับ Black Leather Boot นะครับผมเป็นบูทสีดำที่ drop ใน Nameless นะฮะใส่คู่กันก็บวกฟรีอีก10นะผมแต่ปกติก็ไม่ต้องใส่คู่ก็ได้นะผมเรามีเกงในเสื้อกล้ามอยู่แล้วนะ ปกติก็อันนี้ก็น่าจะไม่มีผลกระทบอะไรมากครับผมเพราะส่วนใหญ่เราก็เกงในเสื้อกล้ามอยู่แล้วเพราะมันถูกกว่าเยอะนะฮะแต่การ์ดของมันนะผมการ์ดของมันเนี่ยทำให้ Attack แล้วก็ M Attack บวก 10% นะครับสำหรับ Rogue และ Stalker นะฮะถ้าการ์ดใบนี้ไม่แพงมากครับสายฟาร์มที่ใช้ Rogue ฟาร์มหรือ Stalker ฟาร์มเนี่ยน่าจะได้ใช้กันนะ หวังว่ามันจะไม่แพงมากครับผมเพราะมันจำกัดอาชีพมากครับผมถึงมันจะ Attack บวก 10% ก็เถอะนะฮะ แต่ยังไงก็ตามนะผมมัน monster มันค่อนข้างจะเก่งพอสมควรนะแล้วก็อยู่ในสถานที่ที่ค่อนข้างจะโหดนะดังนั้นเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใบนี้จะออกมากี่ M นะครับผมแต่ก็ถ้ามาถูกๆครับผม Rogue ก็น่าจะได้ใช้กันนะส่วนอันที่เรียกว่าน่าจะสะเทือนตลาดกันเลยครับผมก็คือตัว Ifrit นะฮะ Ifrit เนี่ยมีของค่อนข้างจะหลายอย่างครับผมที่ขายได้อย่างแรกๆก็น่าจะเป็นหอก Hellfire ใช่ไหมแล้วก็อย่างต่อมาคือแหวนน้ำแหวนไฟอย่างเงี้ยอันนี้น่าจะแพงนะผมมีคุณสมบัติในการ auto spell ค่อนข้างจะถี่นะครับจากที่ทดลองดูนะครับถี่มากถี่ที่ถี่นะฮะ ก็น่าจะมีคนหาซื้อกันบ้างครับผมถึงส่วนใหญ่มันจะเอาไปเก็บแล้วจริงจังไม่ค่อยได้นะผมเอาไว้แบบสนุกสนุกขำๆนะครับแต่ก็น่าจะมีราคาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะผมเพราะมันเป็นของที่ drop จาก boss MVP ใช่ไหมแล้วก็ที่กระทบแน่ๆก็คือ Spirit Ring นะผม Spirit Ring เนี่ยก็น่าจะถูกลงนะเพราะอย่างน้อยมันก็มีตัว drop แล้วนะครับไม่ต้องไปไล่เปิดกล่องอะไรพวกนี้นะฮะ มีตัว drop ที่แน่นอนแล้วก็น่าจะถูกลงบ้างนะครับผมเราก็น่าจะเห็นมันราคามันลดลงสักเล็กน้อยนะฮะส่วนอันนี้แบบว่าสะเทือนตลาดจริงๆก็คือการ์ดของ Ifrit นั่นเองครับการ์ด Ifrit เนี่ยเป็นการ์ดที่บวก Attack ค่อนข้างจะสูงมากครับผมดังนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นการ์ด boss ใบหนึ่งที่มีราคาแพงในเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ก็หวังว่ามันจะ drop ให้เราดูกันนะครับผมโอเคครับก็หลักๆเนี่ย คนที่จะฝ่าเข้าไปในนั้นได้เนี่ยต้องของแข็งพอสมควรนะฮะเพราะในนั้นเนี่ยเป็นระดับ mini boss ทั้งนั้นและเลือดก็แบบว่า 7-8 หมื่นนะฮะ อาชูล่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตายไหมนะครับแต่น่าจะตายแหละนะฮะ 7-8 หมื่นเนี่ยแต่ไม่รู้จะคุ้มค่าไหมนะผมการเข้าไปอาชูล่าอย่างเดียวนะฮะหรือว่าเอาไบโอไปปลาอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ที่เขาไปล่ากันคือล่าโบกาเดียนเอาโอเรียนโกฟนะครับผมส่วนอื่นๆน่าจะปล่อยทิ้งปล่อยขว้างกันนะครับไม่ค่อยฆ่ากันเพราะไม่ค่อยคุ้มนั่นแหละฮะโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ละกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ